ทีนี้จิตคืออะไร จะศึกษาพัฒนาจิต จิตคืออะไร จิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ได้ จิตไม่มีรูป คือไม่มีรูปร่างให้มองเห็นให้จับต้อง ไม่มีรูป ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น แต่มันเป็นสิ่งที่รู้อารมณ์ได้ ข้อนี้ก็อยากจะขอย้อน ให้ไปนึกถึงที่เราพูดเมื่อวานนี้ว่าชีวิตประกอบด้วยกายจิต หรือบางท่านก็อาจจะบอกว่าชีวิตประกอบด้วยนามรูป หรือธรรมะธรรมโมมากขึ้นไปอีก ก็จะบอกว่าชีวิตคือขันธ์ห้า คงเคยได้ยินใช่ไหมคะ <coughs> ชีวิตคือขันธ์ห้า ขันธ์ มีทอทงกลันด้วยนะคะ ขันธ์ก็แปลว่ากอง หรือหมู่ หรือกลุ่ม ขันธ์ห้าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ท่านที่ทราบแล้วก็คงนึกออก ขันธ์แรกก็คือรูปขันธ์ ซึ่งก็หมายถึงร่างกายที่เรามองเห็นได้เนี่ย ตั้งแต่ศีรษะจดเท้าจับต้องได้ แล้วเราก็สมมติเรียกนั่นผมนี่ หน้านี่คอไหล่แขนขาลำตัว ตลอดจนกระทั่งตับไตไส้พุงหัวใจข้างใน นี่คือรูปขันธ์ เป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้จับต้องได้ และเมื่อเวลาที่เราตั้งชื่อ มีชื่อ มีสกุล ก็มุ่งหมายเอา ไอ้ร่างกายรูปขันธ์ที่เรามองเห็นนี้ ทีนี้พอต่อไปขันธ์ที่สอง เวทนาขันธ์ หมายถึงกลุ่ม กอง ของความรู้สึก เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึก เราเรียกว่าเวทนาขันธ์ ไม่ใช่เวทนานะคะ ถ้าเวทนานั่นเป็นคำที่เราพูดในภาษาไทย ที่แปลว่าสงสาร ใช่ไหมคะ แม้เวทนาหน้าเวทนายายคนนั้นตาคนนี้ เพราะความจนของเขา เพราะความไม่รู้ศีสา ชอบทำอะไรผิดผิดพลาดพลาด นั่นเวทนา แต่นี่เวทนาขันธ์ ก็หมายถึงขันธ์หรือกลุ่มกองของความรู้สึก รู้สึกชอบใจไม่ชอบใจ รู้สึกพอใจไม่พอใจ ถูกใจไม่ถูกใจ นี่คือรูปขันธ์ นี่คือเวทนาขันธ์ แล้วก็ขันธ์ที่สามก็คือสัญญาขันธ์ สัญญาขันธ์ก็หมายถึงกลุ่มกองของความจำได้หมายมั่น ความจำได้หมายมั่นที่เป็นสัญญาเกิดจากอะไร ก็เกิดจาก ประสบการณ์ที่ได้เคยพบ เคยประสบเคยเห็นเคยคุ้นเคยมาบ้าง เกิดจากสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจากคำสั่งสอนของผู้ใหญ่หรือจากครูบาอาจารย์ในสถาบันการศึกษา จากประสบการณ์จากสิ่งที่ตนอ่านมาเองเหล่านี้ก็เก็บเอาไว้แล้วก็เป็นสัญญา ความจำได้หมายมั่น รวมไปถึงจำในเรื่องความรู้สึกนึกคิดต่างๆที่มันฝังใจ ที่มันประทับใจเป็นอันมากพอนึกขึ้นมาได้ไม่ลืมนะคะนี่เป็น สัญญาขันธ์คือกลุ่มกองของความจำได้หมายมั่นความสำคัญมั่นหมาย ทีนี้ต่อไปขันธ์ที่สี่สังขารขันธ์ คือสังขารอ่านว่าสังขารขันธ์ คำว่าสังขารนี้ แปลได้ ทั้งเป็นนามและก็ทั้งเป็นกริยาเป็นนามสังขารก็แปลว่าร่างกาย แต่ว่าสังขารขันธ์หมายถึง ความรู้สึกนึกคิดขอโทษอย่าเอาคำว่าความรู้สึกไปใส่มันจะไปปนกับเวทนาเอาความนึกรู้นึกรู้คิดได้ แล้วก็ ถ้าจิตนั้นไม่ได้ฝึกฝนอบรมสังขารขันธ์มันก็จะไปปนกับมันอาจจะไปเกิดเป็นปรุงแต่งต่อไปซึ่งจะพูดในปฏิจจสมุปบาทแต่จริงๆแล้วมันหมายถึงความรู้นึกรู้คิดคือกลุ่มก้อนกลุ่มกองของความรู้นึกรู้คิดสังขารขันธ์กลุ่มกองของความรู้นึกรู้คิด ทีนี้ขันธ์สุดท้ายก็คือวิญญาณขันธ์ วิญญาณในที่นี้หมายถึงการรับรู้การตามรู้ กลุ่มกองของ ความรู้จัก ตามความรู้สึกคือตามเวทนาขันธ์ กลุ่มกองของความรู้จักตามสัญญาขันธ์คือตามที่จำได้หมายมั่น กลุ่มกองของความรู้จักตามสังขารขันธ์คือตามความนึกความคิดต่างๆนานา ทีนี้ก็หันมาดูว่า พูดสั้นๆชีวิตประกอบด้วยกายจิตแต่พอแยกออกเป็นขันธ์ทำไมมันถึงออกเป็นถึง5ขันธ์ แล้วก็รูปขันธ์มันก็ชัดอยู่แล้วในขันธ์กองแรกนะคะแล้วทำไมมันยังมีอีกตั้ง4ขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์4ขันธ์หลังนี้มันหมายถึงอะไร4ขันธ์หลังนี้แหละคือคำอธิบายของ นาม หรือของจิตหรือของใจ ถ้าจะถามว่าจิตคืออะไร จิตเป็นนามธรรมเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะรู้จักได้จับต้องได้ใช่ไหมคะ จึงยากแก่การอธิบาย เหมือนอย่างที่ตา พระภิกษุองค์นั้นที่ไปขอเรียนธรรมะกับท่านพระโพธิธรรม ช่วยเอาจิตมาชำระหน่อยสิ ช่วยล้างมันให้สะอาดชำระมันให้สะอาดทีแล้วท่านโพธิธรรมย้อนถามว่าก็เอาออกมาดูหน่อยสิไอ้จิตนั่นอยู่ไหนส่งมาจะล้างให้ชำระให้ ท่านภิกษุองค์นั้นก็มองหาใหญ่ควานใหญ่ ไม่พบ จะไปหยิบไอ้ตรงนั้นตรงนี้มันก็มีชื่อตามสมมุติแล้วทั้งนั้นว่าเป็นตับเป็นปอดเป็นหัวใจ หรือว่านี่เป็นแขนเป็นไหล่อะไรเงี้ยไอ้ที่เรียกว่าจิตเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันไม่มี ก็เลยบอกไม่มี ท่านพระโพธิธรรมก็บอกว่าอ้าวถ้าจิตไม่มีมันก็หมดเรื่องแล้วสิ หมดเรื่องอะไรหมดเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นว่านี่เป็นกายนี่เป็นจิตมันก็หมดเรื่องแล้วสิ เพราะฉะนั้นเรื่องของจิตจึงเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนว่ามันคืออะไรเพราะมันไม่มีรูปไม่มีสีไม่มีกลิ่นมันยากแก่การทำความรู้จัก ท่านจึงอธิบายถึงลักษณะอาการของจิตออกมา ในรูปแบบของขันธ์นะฮะถึงสี่ขันธ์ จิตไม่มีรูปไม่มีสีไม่มีกลิ่นให้จับต้องได้ให้รู้สึกให้จับได้แต่จิตนั้นเป็นสิ่งที่สามารถ รู้อารมณ์ได้ ก็มีอารมณ์ของอะไรบ้างของเวทนาขันธ์ก็คือของความรู้สึกจิตนี้รู้สึกได้ เป็นสิ่งที่รู้สึกได้ จิตนี้เป็นสิ่งที่รู้จำได้ มันจำอะไรต่ออะไรสารพัดจากสิ่งที่ได้เราเรียนมาที่ได้เห็นมาจากที่เกี่ยวข้องเป็นประสบการณ์มามันจำได้สารพัดตลอดจนความรู้สึกเจ็บปวดความรู้สึกตื่นเต้นลิงโลดประทับใจมันจำหมดนี่ในสัญญาขันธ์นี่คือลักษณะอาการของจิต ลักษณะที่สามของจิตก็คือมันรู้นึกได้มันรู้คิดได้หรือเอาง่ายๆมันรู้คิดได้ จิตนี้มันคิดได้ แล้วก็ ลักษณะที่สี่ก็คือมันรู้จักได้ คือมันรู้จักมันตามรู้เช่นรู้ความรู้สึก ว่ารู้สึกเป็นยังไงดีชั่วยังไงชอบชังอย่างไรได้เสียอย่างไรมันรู้ได้ แล้วมันก็รู้จัก รู้จำคือรู้จักตามความรู้จำตามความจำสำคัญมั่นหมายที่เกิดขึ้นและมันก็ตามรู้จักไอ้ความนึกความคิดที่เกิดขึ้นภายในนี่คือ ความสามารถที่จิตมันแสดงออกมาได้ ท่านจึงอธิบาย ง่ายๆว่าจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ได้ อธิบายง่ายๆนะคะจิตคือธรรมชาติหรือคือสิ่งที่รู้อารมณ์ได้ อารมณ์อะไร อารมณ์ของความรู้สึก อารมณ์ของความจำได้หมายมั่น อารมณ์ของความรู้นึกรู้คิด แล้วก็อารมณ์ของความรู้จักหรือความตามรู้ ในขันธ์ข้างต้นสามขันธ์ที่เกิดขึ้น แล้วจิตนี้ก็เป็นสิ่งที่ประกอบกันกับกาย คือต้องร่วมกันกับกายทำงานร่วมกันกับกาย แต่จิตนั้นเป็นนาย กายเป็นบ่าวคือกายเป็นผู้รับคำสั่งและแต่จิตจะบงการ บางทีท่านจึงเรียกว่า กายก็คือสำนักงานหรือออฟฟิศของจิต ทั้งจิตทั้งกายรวมกันเข้า แล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าชีวิต ฉะนั้นการที่จะรู้จักคำว่าจิตคืออะไรจึงอยากจะขอ แนะนำนะคะว่าโปรดศึกษาขันธ์ห้า ให้ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสี่ขันธ์ข้างหลัง เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ถ้าเราศึกษาสี่ขันธ์นี้ให้ละเอียดมาใคร่ครวญดูซิที่ว่าความรู้สึกได้มันเป็นยังไงแล้วก็เอาความรู้สึกที่เราได้เคยผ่านพบมาเนี่ย มาใคร่ครวญในใจทีละอย่างละอย่างละอย่างจนชัดเจนในเวทนาขันธ์ แล้วก็สัญญาขันธ์โอ้ยมากมาย มากมายมหาศาล แล้วก็ไอ้ที่เราทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้ที่มนุษย์เป็นทุกข์ทุกวันนี้ก็เพราะสัญญาขันธ์ใช่ไหมคะ เมื่อเวลาจะหยุดหายใจเฮือกสุดท้ายนั่นน่ะ ถ้าปล่อยสัญญาขันธ์ไม่ได้ก็ไม่ไปไหนก็อยู่กับไอ้สัญญาขันธ์นั่นน่ะ เพราะฉะนั้นสัญญาขันธ์นี่ร้ายกาจมาก ก็เอามาใคร่ครวญเอามาศึกษา ว่าไอ้สัญญาขันธ์แต่ละอย่างละอย่างละอย่างที่มันเกี่ยวพันอยู่ในจิตที่มันยึดมั่นหรือว่าจิตยึดมั่นอยู่นั้นมันเป็นยังไงบ้าง และสัญญาขันธ์แต่ละอย่างมีลักษณะอาการอย่างไรและมันให้ผลหรือว่าให้ทุกข์ให้โทษอย่างไรแก่จิตบ้าง ถ้าหากไปหลงยึดมั่นในมัน เสร็จแล้วก็ ศึกษาสังขารขันธ์ ความทุกข์ที่นอนไม่หลับเนี่ย เพราะความคิดที่ไม่หยุดนิ่งใช่ไหมคะคิดเตลิดเปิดเปิงคิดแล้วไม่หยุด จากเรื่องนี้ไปเรื่องโน้นหรือถ้าหากว่าเรื่องไหนที่มันผูกใจเจ็บนักในวันนี้ก็เอามาคิดต่อ คิดอยู่นั่นแล้วเพราะฉะนั้นสังขารขันธ์ อันนี้ก็ศึกษาให้ดีแล้วก็จะเห็นว่าวิญญาณขันธ์นั้นมันเข้ามาทำหน้าที่ร่วม กับเวทนาขันธ์บ้างสัญญาขันธ์บ้างสังขารขันธ์บ้าง แต่ขันธ์อื่นๆ เช่นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์นี้มันหาได้ทำหน้าที่พร้อมกันไม่ จริงไหมคะ จริงไหมคะ อย่าเพิ่งเชื่อตามที่พูดลองใคร่ครวญดูข้างใน จริงไหมที่ท่านบอกว่า ขันธ์ทั้งห้านี้อันที่จริงแล้วมันเป็นกองกองมันกองอยู่ห้ากองนี่กองรูป กองความรู้สึก กองความจำได้หมายมั่น กองรู้นึกรู้คิดความนึกความคิด กอง ความตามรู้หรือการตามรู้มันกองของมันอยู่อย่างเงี้ย พอถึงหน้าที่กองไหนจะต้องทำหน้าที่มันก็ทำ มีแต่วิญญาณขันธ์เนี่ยมันจะไปร่วมรับรู้กับความรู้สึกเนี่ยพอรู้สึกชอบ วิญญาณขันธ์มันก็ทำหน้าที่เข้ามารับรู้คล้ายๆกับมายืนยันมาอ๋อ มารับรองจริงนะจริงนะ หรือว่าไม่ชอบมันก็จริงนะจริงนะมันทำนองอย่างนั้นมันไปเข้าไปรับรู้ด้วย แล้วก็พอสัญญา ความสำคัญหมายมั่นอะไรเกิดขึ้นมันก็ไปตามรู้ด้วยอย่างเนี้ยตลอดมา เพราะฉะนั้นขันธ์แต่ละขันธ์มันก็กองของมันอยู่อย่างนี้ ท่านจึงบอกว่าขันธ์ห้าก็สักแต่ว่าขันธ์ห้า มันเป็นเพียงสักแต่ว่าขันธ์ห้าอย่างที่สวดมนต์ทำวัดเช้าใช่ไหมคะ มันไม่ได้มารวมกันเป็นหนึ่งเลยแต่ความยึดมั่นถือมั่นของมนุษย์ ที่บอกว่าภาราหเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อความที่อันที่จริงมันไม่หนักแต่จิตของมนุษย์ไปแบกมันเอาไว้ฉันรู้สึกอย่างนี้ ฉันเกลียดอย่างนี้ฉันชอบอย่างนี้ฉันทนไม่ได้อย่างนี้ ไปสำคัญมั่นหมายครั้งนั้นนะเขาทำอย่างนี้กับฉันฉันลืมไม่ได้ ไม่ยอมลืม ไว้ฆ่าตัวเองไม่ใช่ฆ่าคนอื่นฆ่าตัวเองให้ตายไปทีละน้อยละน้อยเพราะไอ้ความเจ็บใจ หรือไปเดี๋ยวก็รู้นึกรู้คิดไปเรื่อยสารพัดไม่ยอมหยุดเพราะฉะนั้นขันธ์ห้ามันก็สักแต่ว่าขันธ์ห้าแต่จิตมนุษย์ที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมหรือพัฒนาทางจิตไปหลงยึดมั่นถือมั่นก็เลยเอาขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นฉันขึ้นมา อัตตาเกิดขึ้นเพราะความยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นถ้าศึกษาขันธ์ห้าให้ดีก็จะเข้าใจที่ท่านบอกว่าจิตนั้นมิได้มี คือมันไม่มีรูปไม่มีร่างอย่างที่ว่ามันมีแต่ อาการลักษณะอาการของการแสดงที่มันจะแสดงออกมาได้ในลักษณะสี่อย่างดังกล่าวแล้ว แล้วมันก็รวมกันเข้าเป็นสิ่งที่เรียกว่าชีวิต ทีนี้ที่พูดกันว่าจิตที่เจริญคืออย่างไร อย่างมาปฏิบัติจิตภาวนาก็มาพัฒนาจิตให้เจริญ จิตที่เจริญคือจิตที่อย่างไร ก็หมายถึงจิตที่สงบเยือกเย็นผ่องใส มั่นคงอยู่ด้วยสติ สมาธิ ปัญญา และปัญญานี้ก็ขอย้ำว่าเป็นปัญญาข้างใน ที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นจากวิปัสสนาภาวนา วิปัสสนาภาวนานี่แหละจะส่งเสริมให้เกิดปัญญาภายในมากน้อยตามควรแก่การปฏิบัตินะคะ นอกจากนี้จิตที่เจริญก็เป็นจิตที่คิดแต่จะให้ นั่นแหละคือจิตที่เจริญ เพราะเป็นจิตที่ไม่มีความเห็นแก่ตัว จึงคิดแต่จะให้ ให้สิ่งที่เป็นวัตถุบ้าง ให้สิ่งที่เป็นรูปธรรม ทรัพย์สินเงินทอง ให้สิ่งที่เป็นนามธรรม เช่น ความเมตตา ความกรุณา ความรัก ความเอื้อเฟื้อโอบอ้อมอารี ความให้อภัยกัน นี่เป็นจิตที่คิดจะให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคิดให้อภัย เป็นการให้ที่สูงส่ง เป็นการบริจาคที่สูงส่ง เพราะมันยาก ทำได้ยาก เหล่านี้เป็นลักษณะของจิตที่เจริญ ฉะนั้นความเจริญที่แท้จริง จึงอยู่ที่ความเจริญอันเกิดจากภายใน คือเกิดจากจิตที่ฝึกอบรมพัฒนาแล้ว อย่างที่เราพูดถึงการศึกษาเมื่อวานนี้ว่า จุดมุ่งหมายของการศึกษาต้องให้ความรอด ทั้งทางกายทางจิตทางวิญญาณ คือทางสติปัญญา ให้มีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นที่ถูกต้องเพื่ออะไร ก็เพื่อให้เกิดปัญญาที่แท้จริง คือเกิดความฉลาดที่แท้จริงจากภายใน สามารถที่จะแบ่งปัน สามารถที่จะให้เจือจานกันได้โดยไม่เห็นแก่ตัว แล้วปัญญาอย่างนี้หรือความฉลาดอย่างนี้จะได้ควบคุมความฉลาดที่ได้รับจากการศึกษาเล่าเรียนนั้น ให้เป็นความฉลาดที่อยู่ในขอบเขต ไม่เป็นความฉลาดที่เห็นแก่ตัวนะคะ ฉะนั้นจิตที่เจริญอันที่สองคือเป็นจิตที่คิดจะให้ ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องที่จะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นคือเพื่อนมนุษย์